สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 28 นะคะ 28 สิงหาคม 2567 ตอนนี้อยู่ศูนย์อาหารหมอชิตนะคะ ห่อข้าวมา ลูกสาวห่อให้ <laughs> ลูกสาวห่อให้ <laughs> ขอบใจแล้วจ้า ลูกสุดที่รักของแม่ เนี่ย <laughs> จะไปลำปางนะคะ รถทัวร์ออก รถสมบัติทัวร์ ออก 3 ทุ่ม
อันนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ น้องเขาไปเข้าห้องน้ำ
ใช่
เขาฝากไว้ พอดีมีเด็กข้างโต๊ะเขาฝาก กระเป๋าไว้ สงสัยไปเข้าห้องน้ำ ไข่ต้ม <laughs> แกะไข่ใส่ถุงเลย ลูกจัดให้
นี่เด้อกู
มีไก่จ้อ ลูกชิ้น <laughs> อร่อย ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มครึ่ง กินข้าว ไก่จ้อ ใส่ถุงห่อข้าวมา <laughs> ประหยัด บ๊ายบายสวัสดีค่ะ